สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถมือ 2 ที่คุณมั่นใจวันนี้โอกาสพิเศษรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถครอบครัว ท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว MPV คุ้มๆไว้ใช้ 7 ที่นั่งนะครับอยากได้เครื่องยนต์ประหยัดประหยัดราคาดีๆ แนะนำคันนี้เลยครับ Toyota VELOZ นะครับรุ่นนี้ได้เป็นรุ่น 1.5 Smart นะฮะได้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับของ 2 รุ่นย่อยโฉมนี้สวยมากนะครับนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนะฮะดีไซน์ดีมากสวยลงตัวทุกจุดเลยนะครับคันนี้ป้ายแดงออกห้าง 800,000 แน่นอน แต่วันนี้ราคาคุ้มๆไปเลยนะครับ 619,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะฮะสำหรับลูกค้าเครดิตดี ผ่อนเดือนละ 11,000เท่านั้นเองนะครับ84 งวดสูงสุดเลยนะครับรับคันนี้ไปใช้กันนะครับเบอร์โทรด้านล่างครับ064 696 6335 นะครับ add ไลน์ได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับต้องซื้อรถกับวินเพชรยนต์ครับคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้ ตอนนี้นะครับจะหารถสักคันนะครับเราเน้นเรื่องความคุ้มค่า คุ้มราคาเป็นหลักเลย หน้าฝนด้วย จะหารถเดินทางปลายปีนะครับใกล้ high season เข้ามาแล้ว หารถเดินทางกับครอบครัวสักคัน คันนี้คุ้มค่าน่าใช้แน่นอนนะครับราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไป 200,000 เลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับน่าใช้แค่ไหน ไปกันเลยครับโฉมนี้นะครับ VELOZ นะครับ 1.5 Smart นะฮะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ออปชันไม่ธรรมดาครับไล่เรียงกันไปตั้งแต่ไฟหน้านะครับได้เป็นแบบ Full LED เลย รุ่นนี้นะครับผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะทั้งคันเลย นะครับแต่อารมณ์อะไหล่สบายใจได้นะครับหายห่วงเลยนะครับไฟหน้า Full LED สวยๆนะครับด้านล่างนี่ฮะดีไซน์สวยนะครับดีไซน์ใหม่หมดนะครับตรงบริเวณคิ้วนะครับได้เป็นคิ้วโครเมียม ไฟเป็นไฟตัดหมอกแบบหลอดฮาโลเจนนะครับกระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ diamond cut สวยๆโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้ครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับเนี่ยฮะตรงๆคมๆบริเวณฝากระโปรงเห็นไหมครับไล่เรียงกันมา ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตรงสวยรถทุกคันนะครับของเพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายฮะมั่นใจได้100%นะครับจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับ วินเพชรยนต์นะครับประจำอยู่ที่นี่เลยนะครับเปิดมาแล้ว 24 ปีนะครับมีรถในสต็อกมากกว่า 450 คัน เป็นรถเกรด A ล้วนๆนะครับรถไม่สวยเราไม่ขายว่ากันอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เอาไปนะครับซื้อไปแล้วนะครับไม่ต้องลุ้นไม่ต้องซ่อม เรามีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับรับประกันความคุ้มค่าเลยนะครับไฟหน้าด้านหน้านะครับไม่แตกไม่ร้าวขาวใส อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลย ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมด้านข้างนะครับนี่ฮะบริเวณตัวรถนะครับตัว body ต่างๆนะครับสวยตรงคมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอน คันนี้เป็นรถมือเดียวผู้หญิงใช้นะครับผมดูในเล่มเรียบร้อยแล้วนะฮะล้อนะครับล้อได้เป็นล้อแบบสไตล์สปอร์ตเลย two-tone แบบนี้นะครับได้เป็นขอบ 16 ยางนะครับยางปีใหม่ใช้อีกยาวปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับซุ้มล้อไม่มีการลุยน้ำท่วมมาแต่อย่างใดนะครับกระจกเดิมนะครับจากโรงงานรอบคันเลยนะครับด้านข้างนะครับได้เป็นแบบกระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยว LED ติดตั้งมาให้นะครับ คันนี้ติดฟิล์มรอบคัน 60 นะครับ กันสาด4บานรอบคันเลย ข้อสังเกตนะครับ รุ่น Smart เนี่ย อุปกรณ์ออปชั่นเสริมเขาก็มีให้นะ ไล่เรียงกันมาตั้งแต่นะครับนี่ฮะตรงบริเวณด้านหน้าได้เป็นตัวสเกิร์ตนะครับสวยๆนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับ ด้านข้างด้านหลังมีหมดเลย ด้านบนนะครับ เพิ่มเติมให้จะเป็นติดเนี่ยฮะตัว rack หลังคานะครับเป็นราวหลังคาซ้ายขวา สีบรอนซ์เงินสวยมาก นะฮะเปิดออกมารุ่นนี้นะครับได้เป็นแบบ Smart Entry กุญแจนะครับเป็น Keyless Smart Entry เปิดออกมานี่ฮะดีไซน์ใหม่ Build up ใหม่หมด ใครกำลังหานะครับรถครอบครัวสักคัน เรียกว่าประหยัดน้ำมันนะ รุ่นนี้นะครับออกแบบมาตอบโจทย์สำหรับครอบครัวที่เรียกว่าไม่ใหญ่มาก จริง ๆ เบาะนั่งได้ 7 คน นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยเขาจะพับเรียบได้ขนข้าวขนของได้เยอะ นี่ฮะตอบโจทย์ครอบครัวนะครับไปกัน 5 ท่านสบายเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่พาไปท่องเที่ยวได้เลยคันนี้นะครับด้านข้างนี่ฮะบิวอัพใหม่นะครับได้เป็นหนังบุนุ่มตรงนี้นะครับสีเบจนะครับมือเปิดโครเมียมได้เป็นลาย Kevlar ด้วย ถือว่าดีไซน์ดีครับที่วางแก้วน้ำให้มาเยอะนะครับถ้าถัดจากตัว Avanza นะครับต้องมาเป็นตัวนี้แล้วครับนี่ฮะสวยมากดีไซน์ดีด้วยนะครับชุดลำโพงต่างๆอยู่ครบๆนะครับซอกหน้าซอกในสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขนะครับนี่ฮะสวยเดิมเลยนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับสุภาพสตรีใช้ นะฮะ tag service ด้านข้างพวงมาลัยเนี่ยฮะยังอยู่เลยหมายความว่านี่ฮะรถสวยรถเดิมแน่นอนเช็คระยะเป๊ะนะครับคันนี้ไมล์30,000เท่านั้นฮะวิ่งน้อยมากๆนะครับคอนโซลสะอาดสะอาดดีไซน์ใหม่หมดครับภายในกว้างมากฮะนี่ฮะผมให้ดูแบบนี้เลย รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น 1.5 Smart นะครับเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าออปชั่นดีเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังตัดสลับกับผ้านะครับพรีเมียมระบายอากาศไม่ร้อนเลยฮะนั่งสบายมาก นะครับอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ ครบครันกว้างขวางสะดวกสบายดีไซน์ล้ำโอ้โหคันนี้คุ้มค่าแน่นอน นะครับด้านข้างนะครับผมพาดูตรงโครงสร้าง นะหูกรอนเดิมๆนะครับเสาบีน็อตไม่ขันไม่ไขเลยสวยเดิมคันนี้ฮะ นะครับราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไป 200,000นี่ครับแต่ว่าสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับปลายปี high season พาครอบครัวไปเที่ยว รับส่งลูก รับส่งนักเรียนได้เลยครับคันนี้นี่ฮะจะ custom เบาะด้านหลังนะครับ ปรับพับได้จะขนข้าวขนของได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมไปเรื่อยๆกันเลย ด้านหลังนี่ฮะเป็นที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆนะครับมีให้ครบๆเบาะหลังนี่ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าเขาจะปรับได้หลายเนี่ยฮะเขาจะปรับได้หลากหลายแล้วก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้นะครับ ปรับพับ custom ได้หมดเลย แบบนี้ นะครับ ใส่ถุงก๊อฟจะค้าจะขายก็ได้นะบางท่านนะครับนี่ฮะเอาไปค้าเอาไปขายเอาใส่ของนะครับเนี่ยได้เลย หรือว่าจะเป็นเด็กๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่เดินทางท่องเที่ยวกัน ยิ่งดีใหญ่ ความปลอดภัยนะครับ ให้มาเต็มเหมือนเดิมได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลย นะครับยางใหม่ๆกริบๆเลย จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับออปชั่นเสริมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งคือ ได้เป็น shark fin ติดตั้งจากโรงงานมาให้เรียบร้อยนะครับกระจกไล่ฝ้า มีมาให้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ครับนี่ฮะ นะครับดีไซน์ใหม่เลยสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันสวยมากนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ถอย มีกล้องถอยให้ด้วยเรียบร้อยเลย คันนี้นะครับเปิดออกมาด้านหลังนี่เลยฮะ นะครับสำหรับครอบครัวนะครับที่ต้องการความคุ้มค่าคันนี้ตอบโจทย์ นะครับจะขนข้าวขนของเดินทางกับครอบครัวยิ่งดีใหญ่ นะฮะด้านข้างนะครับผมพาดูนะฮะน็อตไม่ขยับเลย นี่ฮะสวยเดิม ตะเข็บต่างๆสปอร์ตเมทอาร์ตต่างๆ หูกรอนต่างๆนะครับน็อตเดิมหมดเลยฮะ นี่ฮะทุกจุดเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับความสะอาดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ นะฮะแต่ผมพาดูเนี่ยฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับผมพารีวิวให้ดูแบบนี้นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้คุณลูกค้านะครับคันนี้รับไปแล้วเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน ฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะ ผ่อนเดือนละประมาณ11,000เท่านั้นเองนะครับรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่าง โทรมาได้เลยนะครับ 064-696-6335 นะฮะ add ไลน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทย มีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ นี่ฮะเอาแบบนี้นะครับ รับคันนี้ไปใช้กัน ผมชอบมากเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้สอย เพิ่มพื้นที่การขนข้าวขนของได้ นะฮะเรียกว่าอเนกประสงค์ นะฮะคือชั่วโมงนี้ถ้าจะซื้อรถต้องซื้อรถที่ความคุ้มค่าครับ นะครับราคาถูกอย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องมีอรรถประโยชน์ด้วยเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากๆนะครับใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย คันนี้รับประกันความคุ้มค่าเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายมากนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction สไตล์สปอร์ตเลยนะครับได้มีควบคุมปุ่มแดชบอร์ดความบันเทิงต่างๆ ครบเลยนะฮะตรงนี้นะครับได้เป็นหนังหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเดินด้ายขาวสวยๆนะครับปรับได้สี่ทิศทางครับขึ้นลงใกล้ไกลตามสรีระผู้ขับขี่คันนี้เลขไมล์30,000เท่านั้นเองครับโอ้โหนี่แหละฮะ ที่สุดของความคุ้มค่าวิ่งน้อยมากๆนะครับคันนี้หน้าจอได้เป็นแบบ TFT นะครับเป็นดิจิตอลหมดแล้ว มาตรวัดนะครับได้เป็นความเร็วนะครับมาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอลด้วยเลย นะครับสวยลงตัวดีไซน์ใหม่กริปนะครับคุ้มค่าน่าใช้มาก ด้านข้างนะครับมีปุ่ม traction control ให้นะฮะตรงนี้นะครับพนักแขนได้เป็นแบบหนังบุนุ่มนะครับกระจกไฟฟ้า4บานปรับออโต้ที่คนขับ 1 บานนะครับ central lock ล็อกกระจกต่างๆ ครบถ้วนเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นตกแต่งเป็นนะฮะลาย Kevlar ให้ นะฮะมือเปิดได้เป็นแบบโครเมียม สวยนะครับ ถือว่าดีไซน์ดี นั่งสบายผมสูงเกือบ190 นะ นั่งสบายมากนะครับเป็นรถครอบครัวที่เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมัน ต้องเรียนอย่างนี้ฮะนะครับจะหาความคุ้มค่าเดินทางกับครอบครัวเนี่ยได้เลยคันนี้ ความปลอดภัยนะครับแอร์แบ็กนะครับ7ใบมีให้เหมือนเดิมนะครับคอนโซลสะอาดสะอาดใสๆกริบๆแบบนี้นะฮะไล่เรียงกันมาเรื่อยๆนะครับดีไซน์ใหม่หมดนะฮะ นะครับตรงนี้ก็ได้เป็นวัสดุ hard touch นะครับแต่ว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวสุภาพสตรีใช้นะครับตรงนี้ก็เปิดออกมาเป็นช่องนะครับวางแก้วน้ำแบบ built-in เอกสารคู่มือต่างๆ ครบๆเลย ตรงนี้ได้เป็นหนังบุนุ่มนะฮะได้เป็นหนังบุนุ่มสวยๆ ถัดมาด้านบนนะครับหน้าจอได้เป็นแบบหน้าจอแบบ touch screen นะครับ 7 นิ้ว Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ ครบครันเลย ความสะดวกสบายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญด้านล่างถัดมาได้เป็นแอร์แบบดิจิตอล auto ปรับได้ 7 ระดับนะ Push Start นะครับดีไซน์ใหม่นะครับมาอยู่ตรงคอนโซลกลางเรียบร้อยแล้วนี่นะครับปุ่มนะครับเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับตัว Airbag นะครับต่างๆนะฮะถัดมานะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์แบบ CVT นะครับ พร้อม Sequential Shift นะฮะจะได้เป็นโหมดสปอร์ตด้วย นะฮะขับสนุกขึ้น นะครับเครื่อง 1.5 นะครับสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะจุดพิเศษอีกจุดนึงนะครับ รุ่น Smart ตรงนี้เราได้เป็นเนี่ยฮะเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold มีให้สำหรับผู้ใช้ iPhone นะครับแน่นอนฮะเราได้เป็น Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะพร้อมใช้งานเลย นะตรงพนักแขนตรงนี้ก็ได้เป็นหนังบุนุ่มนะครับเป็นหนังบุนุ่มเปิดออกมาก็เป็นเนี่ยฮะด้านล่างก็มีช่อง power outlet ให้อีก 1 จุดนะครับแล้วก็เป็นที่วางแก้วน้ำด้านหลัง built in ให้เลย สวยมากนะครับเบาะหนังผสมกับผ้านะครับแล้วก็มีรูระบายอากาศเรียบร้อยนะครับเป็นผ้าพรีเมียม สวยจริงครับคันนี้นะฮะด้านบนก็ได้เป็นกระจกนะครับปรับลดแสงแบบ manual นะฮะตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับอุปกรณ์อันนี้ไฟได้เป็นไฟแบบ LED มาให้นะครับ headroom สะอาดสะอาดสวยๆนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีครับ แอร์หลังนะครับได้เป็น 2 ตอนแอร์หลังแอร์หนาวเลย นะครับโอ้โหนี่ฮะเดินทางกับครอบครัวครับ 5 คน 7 คนไปได้สบายเลยนะครับขนาดกระทัดรัดใช้ได้ครับไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดี เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ คันนี้เลขไมล์30,000เท่านั้นเองครับโอ้โหนี่แหละฮะที่สุดของความคุ้มค่าวิ่งน้อยมากๆนะครับคันนี้ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลย สำหรับเครื่องยนต์นะครับ VELOZ คันนี้ได้เป็นขุมกำลังเบนซินนะครับ 1.5 ลิตรครับประหยัดมากๆเลยนะครับ106 แรงม้า ถือว่าสมเหตุสมผลใช้งานในเมืองนะครับใช้ไปกับครอบครัวนะครับท่านที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับเดินทางรับส่งเด็กๆ เดินทางนะฮะ แบบประหยัดน้ำมันนะครับดีไซน์สวยนั่งสบายนี่เลยครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ผมพาดูโครงสร้างหลักเหมือนเดิมนะครับรถคันนี้นะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงสุภาพสตรีใช้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยเนี่ยฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับตรงบริเวณข้อพับต่างๆน็อตต่างๆนะครับโอ้โหเนี่ยฮะสวยเดิมเลย ข้อสังเกตนะครับตรงนี้นะครับของ Toyota นะครับตรงนี้มันจะเป็นสีพ่นเดิมจากโรงงานนะครับเราไม่ได้มีการพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใดนะฮะนี่คือโครงสร้างเดิม โครงสร้างหลักจากโรงงานเลย ตัว Sport Med Arc เรียงตัวสวยๆ เนี่ยครับตรงบริเวณหัวโช้คเบ้าโช้คต่างๆนะครับสังเกตง่ายมากนี่ฮะบริเวณข้อพับต่างๆนะครับตรงบริเวณตะเข็บด้านในสังเกตได้เลยครับนี่ฮะสวยมากน็อตไม่ขันไม่ไขเลยนะครับสวยเดิมแบบนี้ นะฮะฝากระโปรงเดิมแท้นะครับมันก็จะเป็น two-tone ลักษณะนี้ นะครับจะเป็น two-tone ลักษณะนี้ แล้วก็จะมีปั๊มนะครับตรงนี้สติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับสวยเดิม ด้านในเป็นสีเทาครับ นี่ฮะเป็นสีรองพื้นจากเดิมจากโรงงานเลยนะครับต้องเป็นลักษณะนี้นะฮะนี่ นะครับซ้ายขวานะครับมีตัวเลขปั๊มชัดเจน ฝากระโปรงหน้านะครับน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับบริเวณหัวโช้คเนี่ยฮะตัวปั๊มต่างๆ serial ต่างๆนะครับยังอยู่เลย serial number ต่างๆนะครับคันนี้นะนำเข้าจากอินโดนะครับไม่ได้ผลิตในไทยนะเป็นรถนำเข้านะครับรถตระกูลนี้นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่อย่างตัว Avanza นะครับจะเป็นโมเดลนะครับฐานการผลิตนะครับเรียกว่าลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนะครับผลิตจากประเทศเพื่อนบ้าน นะเนี่ยฮะบริเวณคานหน้าสวยๆ นะครับเดิมๆหมดเลย สปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆครับนี่เลยฮะ นะครับตัวซับในตัวรับฝากระโปรงต่างๆนะครับไฟหน้าโคอิโตะแท้เดิมโรงงานซ้ายขวาเลยแอร์เย็นฉ่ำนะครับแบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้เนี่ยผมพาดูแบบนี้คันนี้เลขไมล์30,000ครับหมายความว่าใช้งานน้อยมากเจ้าของเดิมดูแลดีด้วยเพราะฉะนั้นใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับคุ้มๆราคาประหยัดประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับขอแนะนำเลย Toyota VELOZ นะครับคันนี้ 1.5 รุ่น Smart นะครับรุ่นเริ่มต้นใน 2 รุ่นย่อยนะครับแต่ถือว่าออปชั่นดีมากๆเลยนะครับป้ายแดงออกห้างคันนี้ 800,000 แน่นอนแต่วันนี้ราคาคุ้มๆไปเลยนะครับ 619,000 บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ 11,000 รายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำครับเบอร์โทรด้านล่าง 064-696-6335 นะครับโทรมาได้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดสบายใจได้ครับเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะฮะสะดวกสบายมั่นใจได้แบบนี้ต้องซื้อรถกับวินเพชรยนต์ครับคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้แน่นอนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับรถสวยๆคันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับวันนี้วินเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ